เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ นี่เอาละครับวันนี้เราจะมาลุยในโหมด rank 4 คนนะผม ตามที่เคยสัญญาไว้ในคลิปก่อน ซึ่งหลายมือแล้วละ5 ขวบไม่ได้เฮ็ดคลิปจักเทื่อ ว่าสิเฮ็ดมือใดก็ คำซุมือเพราะที่เฮ็ดอีหลีก็เป็นไข่เอาละครับมา วันนี้เรา มากับชุดอิหยังก็ว่า ชุดหมวกเอฟทองคำว่าซั่นGM บอกว่า หมวกเอฟทองคำ ผู้ใดมีไอ้หมวกเอฟในซีซั่น2นี่มันก็สิได้ สุดฟรีนะ มันก็ต้อง เป็นเข้าอยู่แล้วที่ต้องเอามาเล่นนะผมเพราะว่าเฮามันมักของฟรีสะดอกว่า เอาละครับมา ไปลุยกันดีกว่านะครับผมหาเก็บของก่อนอันดับแรกครับผมมาวันนี้เราลงกันที่พีคเนาะเบิ่งแต่สุดนี่เฮ้ยเป็นไหนสุดโอ้ยเหลี่ยมมาบมาบเหลืองอารามเหมือนกองขี้กันเลยทีเดียว <laughs> ห้าหัวเอ้าได้ปืนยังเนี่ยโว้ M60 เอ้ยเปลี่ยนปืนก่อนปืนลูกซอง3 นัดยิงบ่ค่อยแตก ยิงบ่ตายจักเทื่อห้าหัวมึงเอาละครับมา เก็บของตัวนี้นี่มีอย่างเนี่ยโอ้ยในนี่มีโอ้ มียาอยู่ตัวเนี้ยโอ้ยาอีกแล้วสวยงาม ของหลายอยู่ตัวนี้บ่มีแต่หมวกตัวละเอาละครับขออนุญาตเก็บของ เอาละหลังจากเก็บของมาก็จะไปหาฆ่าคนละบัดทีนี้นะ มันเกิดการกระหายเลือดเกิดขึ้นเลยได้บัดทีนี้มันอยู่ใส่ละคนนะ เอาละ หาเก็บของอยู่นี่ก่อนมีอย่างบ่เนาะบ่มีอย่างเลยหาขว เฮ้ยเอาบ่เป็นหยังแต่ว่าข้างบนเพื่อนเหมือนจะมีการเปิดประเด็นว่าเฮ้ยมีการใส่กันโป๊กปากเรียบร้อยดาวหนึ่งเฮ้ยอ้าวไปช่วยเพื่อนหน่อยฟิว TH ว่ะ เอาตายเบิดไปละตายไปแล้วตัวหนึ่งตีโอ้ สวยงาม airdrop ป่วยไปแมน airdrop ป่วยไปคือลงหลายแต่ว่าแมนโคตรหลายเลยลงซ้ายลงขวาเลยหาขวาเอาไม่เป็นไรครับผมเราก็มาดูของคนนี้เอ้ามันมีไกลๆพ่อตัวนี้หาขวาเอา ระเบิดกระลงบันที่นี่เลยสิไปใส่บ่ได้หาขวา เดี๋ยวครับ ขออนุญาตดูของเช็คของก่อนไม่มีอย่างนี้โอ้ลูกซองว่ะลูกซองไอ้ลูกซองยาว ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ครับเหมือนจะโดน nerf ยิ่งคนบ่ค่อยตายครับผม ถ้าเป็นรูดนะพอได้ครับผมมันจะได้ดึงเข่าหัวนะคันยังดึงเข่าหัวบ่ตายก็จักสิว่าจังใดละเว้ย แม่นบ่ล่ะเอานะครับมาข้างล่างนี่ยังไงมีเช็คก่อนมาเนี่ย บ่แม่นหยังดอก ว่างครับผมล่องปืนทนะ M60 เนี่ยมันอยากยิงรั่วอยู่เด้เวล3เนี่ยนั่งยิงอยู่ตรตรตรว้าย แตกครับผม <laughs> มันหรือเฮาบูสิแตกเอาละครับมาดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดนเสืองครับผมเอา ได้คิวว่ะเฮ้ย ฆ่าตายไปหนึ่งตัววาซานอ๋อแล่นไปซอยหมูตะบันที่นี่ แล่นคุลุนคุลุนครับผมเป็นไงว่าเนาะใส่กางเกงโหลดต่ำบนนี้เนี่ยโอ้นักแรปนักแรป แรปเปอร์นี่แรปเปอร์ไส้พะนะ เอามีตัวไหมครับผมเมื่อกี้เพื่อนฆ่าไปหนึ่ง จังหวะนี้โอ้โดนไม่เจอใครว่ะท่านผู้ชม ไปเก็บของก่อนเฮ้ยโดนมันบินไปแล้ววะเฮ้ยมันบินไปใส่วะเดี๋ยวเบิ่งก่อนมันบินไปฮอดใส่โอ้บ้านหลังนั้นบ้านสองชั้นนั่นเนี่ยอัดจักบาทจะบ่ละอัดจักบาทจะบ่ละหือโอ้โห เอาละไปเก็บปืนก่อนหาได้สไนครับผมพอดีอยากเล่นสไนครับผม มันจังแบบว่าเปิ้งใส่แตกเปิ้งใส่แตกเสด็จตัวนี้ มันมีจริงๆว่ะท่านผู้ชม AWM นะผม มาเล่นสไนกับปืนลูดครับผมสวยงามพระราม8เอาเลยครับมา สำหรับ เกมนี้ก็ไม่ได้อัดตอนเล่นนะเพราะว่าลืมกดละห้าขวดากมึงนี่บัดยามอัดไปแล้วมันบ่ได้คลิปไหม บัดพอสิอัดอีหลีแมงเสือก ได้คลิปเอาใส่กันแล้วทางนู้นครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไงเพื่อนมาเฮ้ยขวาก็มีเอามึงมาเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหใจเย็นเพื่อนปืนยิงบ่ออกโอ้ยใจเย็นมึงเฉียวไหนล่ะเพื่อนโอ้ยหลังก็เข้าโอ้ตายกู แม่นบ่ได้เห็นหยังอยู่เอาหลังซ้ำกูเรียบร้อยมึงบ่ได้คิวกู <laughs> ถือบักสองสั้นลาดจ้อยมึงอย่าจื้อว่า ได้ปืนมามันคือเป็นหยังมันคือซักแม็กเหรอวะ บัดกูถือมาตอนนั้นมันคือบ่ซักมาซักตอนหยังสิมันยิงคนนี่ห้าขัว ถ้าอัดตอนที่กำลังเล่นอยู่นะจะเห็นเลยว่ามันถือปืนออกมาแล้วมันชักแม็ก จึกอยู่เมื่อกี้นะ เอา สูคือมาจุ่มเก็บของไว้แถมมันอยู่พูนบ้านสองสั้นพูนบ้านสองสั้นพูนห้าขัวสูคือบ่ไปเก็บบ้านโอ้ยข้าเก็บแต่ของแล้วบัดนี้ห้าขวมเอ้ยเดี๋ยวของกูอยู่ใส่บัดนี้มันยิงด่ากูแล้วอุ้ยใจเย็นไหมล่ะเดี๋ยวกูได้ปืนกูขึ้นก่อน เดี๋ยวพันยาก่อนตัวละอ้าวมันโดนโรนไปแล้วจังหวะนี้ยังไงโมกูจะไปขามันได้บ่เอามา ของกูได้ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้มันอยู่ใส่ละบัดทีนี้นำมันเข้าไปแม่เพื่อนมันอยู่ใส่หลังเทิงบอกเหือเอาเพื่อนวิ่งขึ้นไปเรียบร้อยตายจ้อยบักไก่น้อยว่าท่าน เฮ้ยกูว่ามันสิเก่งได้แต่หลอยซุ่มขี่กระตึก ซุ่มหาขวดเอาละครับมาเดี๋ยวทิ้งของทิ้งของเปิดกระเป๋าทิ้งของนะไม่ใช่อะไรเห็นวิ่งอยู่เฉยเอาเลยครับ บ่ได้ยิงน้ำมูจอยห้าหัวศูนย์ชิว เอาไม่เป็นไรครับผมเก็บของให้พร้อมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับศึกใหญ่ที่จะตามมาครับผม เป็นอย่างคือวางสันติเพราะว่าวงมันอยู่ตรงนี้ วงมันสิมาทางนี้นะ เราก็เลยต้องเตรียมของเตรียมเอียงให้มันพร้อมนะครับผมนี่เอาละสำหรับ แพทนี้นะรถแมงโคตรแห้งเลยรถอันกระบะฮานี่สงสัยแมงบ่แม่น กระบะธรรมดา กระบะเตียงอะนะ <laughs> งาขัวเอาละครับมา วันนี้มากับ H2K Hitler นะครับ เอาละไปลุยกันนะผมนี่จะพาน้องไปแบบว่า ดักยิงคนนะผมที่เขาเรียกว่าเนินเทพนะผม พวกนักแข่งเขาแบบว่าชอบไปดักคนกันนะผม เพราะว่าคนมันจะวิ่งมาเข้าวงฝั่งนี้นะผมนี่ มาจอดเบรกจึกดักยิงคนบัดจะเถิดนั่นกูว่าแล้วมึงจะไปไหนมึงเหนือเดี๋ยวมึงจะไปไหนโอ้ยสุยดากดังปิดเอาบังคับนี่มึงยืนให้ยังเอาเรียบร้อยเพื่อนยิงดาวจ้อยหาขวบดาวซ้ำไปก่อนเลยจังหวะนี้มึงเนี่ยโอ้ย มันเปิดโคโนก่อนขันบ่ฆ่าโคโนมึงใส่แตกนะเฮ้ยเกือบแล้ว เกือบถือสไนยิงโป้งปังขี่แตกไหลปุด ยังไงครับผมหลังไอวอออกมาแม่อ๋อบังคับนี่โอ้ยเรียบร้อยครับผมไอวอแตกถือโมกูโอ้ยแตกด้วยโอ้ไส้ก็มีเอายังไงเอา เพื่อนโอ้ยยิงดาวเหี่ยวว่าโอ้ยบังคับนี่แหลมนะโอ้ย150มึงจะจื้อเอายังไงพันยาเลย มึงพันยาเอาบังคับทีถืออีก150เมนไปตัวได้บ่นอมันได้พันยา จังหวะนี้ยังไงครับผมโอ้ยมันแลนอีกแล้วโอ้ยถืออีก150บ่ดาวให้กูเลยบ่โอ้โหสงสัยมันมียาไงวะท่านผู้ชมโอ้ยยังไงจังหวะนี้ครับโอ้มันจะเอาหรือเปล่าครับผมตัวข้างหลัง หรือจะตัวข้างหน้าใครก็ได้จังหวะนี้มันไม่มาแล้วกูกับว่าอยู่คือกันละวงมันแห้งครับผมจังหวะนี้อุ้ยหลังกับมาเอาเรียบร้อยกูต้องฟ้าวไปแล้วขึ้นรถมาหำขึ้นรถเดี๋ยวนี้ขึ้นรถยาซายาซา ฟ้าวมาขึ้นรถขึ้นรถจุแม่โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยถือยิ่งครับผมเกือบแตกครับผมไปตอนทีนี้ ขึ้นรถแล้วก็หนีตัวไม่งั้นรถกูเกือบแตกโอ้ใจเย็นเพื่อนอย่ายิงอย่ายิงอันแน่เว้ยจะไปยิงไอ้ไงไม่ได้ดอกน้องมันเป็นรถธรรมดายังบอกอยู่ มันเป็นรถแต่งอ่ะ ที่มันเรียนยิงกุกกักกุกกักโป่งปังโป่งปังโว้ยบ่ทันอายดอกน้องมันรถแต่งหมดนี่กระบะแต่ง เอาละครับ <laughs> เราก็มาอยู่ที่ปลอดภัยเอ้าเพื่อนยิงดาวไปหนึ่งวันท่านผู้ชมเดี๋ยวไปซอยหมูก่อนแน่มันตายไปวะเฮ้ย ไปดูกันซะหน่อยครับผมจังหวะนี้และจังหวะนั้น มาดูเหมือนว่าจะมีตัวเดียวอ่ะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวปุ่มก็เป็นได้อัปเดตไปอัปเดตมาเฮ้ยเหมือนจะมีตัวอยู่ข้างบนครับผมจังหวะนี้ยังไงเอาบักฮานั่นยืนโอ้ยยิงกับว่าตายเอาบักได้ลาดกูเอาบักนี่เดี๋ยวมึงตีลาดกู ขอญาตลาดก่อนเลยละกันมึง จังไหนล่ะมักลาดบ่อยู่ดีบ่ว่าดีลาดตียังไงจังหวะนี้มึงนี่แล่นเข่าที่150มึงจะจื้ออุ้ย เกือบตายถือไป150บ่แม่นบักอยู่ข้างเทิงกันบ่ที่มันแล่นลงมาบ่อ้าวจังหวะนี้ยังไงวิ่งอีกหรือเปล่ามึงแล่นอีกบ่หูย150อีกยังบ่ตายอยู่ โอ้โหสงสัยมันสิยาใหญ่หลายครับผมโอ้ เงือดหลายครับผมเอา ได้การอยู่ ถือว่าคมระดับหนึ่งนี่ ยิ่งถือแต่บ่ตายละห้าหัวมึงเอ้ย ถ้าบ่ damage 300บ่ตายดีตัวนี้ กูมาเงือดแท้ เอาแล้วครับมาไปลุยกันต่อผมมาช่วยฝั่งนี้หน่อยครับผมวงก็กำลังบีบแลนคลุนคลุนแลนยิ่งอย่างเดียวบ่เบิ่งวง โอ้ยยังไงฮะจังหวะนี้ ยิ่งแล้วไปเนาะ ยิ่งแล้วไปเนาะยิ่งแล้วไปเนาะ ไปครับผมเข้าวงตัวบัตรที่นี้ไม่อยากไปใกล้ชิดขอบนะผมเดี๋ยวโดนยิงระเบิดเนอะเดี๋ยวถึงยิงรถระเบิดตึมช่วยขีดมา เมื่อกี้ยิงผู้ใดอ่อนเนมันแลนไปแล้วอยู่นั่นดีหลังกกไหมมึงเห็นอย่างเอามาทำไมมึงเอาได้โอ้ยหลังเขาโอ้ใจเย็นเพื่อนโอ้เรียบร้อยใส่แต่กู ห้าขวมึงเอ้ยบ้านนี้ยิงอยู่หลังหักเลยจังหวะนี้ยังไงเพื่อนโดดเข้าไป เสื่องมันเสื่องมันเมียนกูบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแลนลงมาเรียบร้อยขี่แต่ครับผม โอ้โหถึกร้อยตายจอยมึงเสียแดงๆเนี่ยมึงจังไหนโอ้โหเรียบร้อยฟอร์จีกีนูนมาสั่นโอ้ บักกีนูน มึงก็บ่ไปอยู่ในทงหน้าพูน มาอยู่อย่างนี้เด้อเดี๋ยวมึงเจอกู ร้อยกูบ่เหรอ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว แค้นนี่ต้องซ้ำละครับผมยังไงฮะฮิตเลอร์เหมือนว่าจะไปแก้แค้นให้เราเอาเรียบร้อยครับผม ไปแก้แค้นบ่ได้ครับผมตายจ้อยครับผมจะไปแก้แค้นเขาถือเขาขาตายจ้อยห้าขว เอาละครับจังหวะนี้โอ้มูกูกระดาวอีกแล้วห้าขวโอ้ยังไงจังหวะนี้ข้างในนัวนัวบักคักเลยโอ้โห ผงชูรส8 ซองมึงเห็นหยังกันมึงเห็นหยังกันขอซาดโอ้ยขอยิงก่อนเลยจังหวะนี้โอ้ไม่แล้วไม่แล้วไปก่อนละกูมึงจะเอาไงเพื่อนโอ้ยดาวไปอีก2จังหวะนี้ดาว3มึงเอาบอขออนุญาตซ้ำก่อนเลยซ้ำก่อนเลยบักไหนโอ้ยมึงตีเอาตัวสุดท้ายมึงยังไงล่ะเรียบร้อยเอาดาวมึงบักกีนูนบักกีนูนเรียบร้อยหัวหลุดครับผมนี่มึงอย่าจือ หัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวมึงอย่าจือเลยล่ะบักไดล่ะแม่นมันมาแล้วมันมาเดี๋ยวเราสูบหมูก่อนสูบหมูก่อนสวยงามพระรามแปดครับผมจังหวะโอ้ M79 โอไปแล้วกูบักไดสิอยู่ก็อยู่โลดแม่น M79 มากูก็บ่อยู่เด้อเกาะกูแหงบ่อันแข็งอยู่ห้าหัวเอ้า ขวาก็มีวะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว เบิ่งก่อนมันอยู่ไสเอ้ยเอ้ยมันซุบหมูมันซุบหมูไปทำไมเฮามันเฮ็ดหยังอยู่มึงสิไปไหนโอ้ยมันแลนมันหูทันมันหูทันโอ้ยบ่ได้กินไอ้ดอกน้อง F79 กระโปกกะโหลกกะลามึงอ่ะ ยังไงจังหวะนี้อันนี้เอาบ่ล่ะโอ้ยอยู่ไสวะโอ้ยอันนี้มันอยู่หันมันอยู่หันใจเย็นเอามึงออกมาหยังล่ะเอาบ่ล่ะอุ้ย บักฮานี่มันแข็งว่ะมึงแข็งบ่โอ้เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนเอาข้างในละเรียบร้อยดาวนึงเอาอีกตัวนึงมึงเห็นหยังเก็บของเรียบร้อยแตกสอง มึงอย่าจื้อบัดทีนี้แตกสองแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่เว้ยบักไหนยิงกันเดี๋ยวเอานะเดี๋ยวเอาบักโตเอาเรียบร้อยบักฟอจีกินุน บักกินุนมึงอย่าจื้อใส่แตกตายสามรอบแล้วมึงสามรอบปะวะสองรอบแล้ว มันตายไปรอบหนึ่งแล้วนะมันลงมาอีกครับผม โอ้โห บอกแล้ว ได้แต่ร้อยละ หาหัวเอาแล้วครับตอนนี้มันอยู่ไหนละบัดทีนี้โอ้มูกูกระดาวเดี๋ยวทางซ้ายมีบ่เนี่ยโอ้ยทางซ้ายไม่มีว่ะเอ้ยเดี๋ยวโอ้มันเหลือตัวเดียวหาหัวอยู่ใส่แล้วเอานั่นเด้หลังเคนหลังเคน เรียบร้อยหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้โห สวยงามพระรามแปด ปาดหัวหลุดใส่ไหลกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาเลยครับ มันก็พอได้ดัวอยู่เด้ คลิปนี้ จังนัวบนัวล่ะจนเจ็บคอละห้าหัวมึงไอ้ห้องคักไร เอาละครับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยกันนะครับผมถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะฮะ นะ ถ้ามี คำติชมอะไรก็คอมเมนต์มานะผม คิดฮอดสบู่ทุกคนนั่นแหละครับผมว่าสิเฮ็ดคลิปมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ว่างก็เลยเฮ็ด หั่นนะ เอาละวันนี้ฆ่าไป9ตัว As 4ครับผม damage 4,575เฮ้ยมีคู่ปรับพร้อมวะ มีหมดคู่ปรับด้วยคู่ปรับ3คนวะ แสดงว่าขามันนี่ ขาแล้วขาอีกกันนี่ตัวนี้เอาละครับมา สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็เช่นเคยผมมาก็คงต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย